Mandarava สร้างอยู่บนพื้นที่เดิมของครอบครัว โดยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้เพื่อให้แขกได้เข้าถึงธรรมชาติมากที่สุดค่ะ เราอยากสร้างโรงแรมที่มันแตกต่างจากคนอื่นทั่วไปที่เขาสร้างในภูเก็ต การทำโรงแรมต้องดูแลทั้งคนลูกค้าพนักงานและชุมชนที่เราตั้งอยู่ สิ่งที่เราทำจะเกิดประโยชน์กลับมาในสังคมและบ้านเกิดของเราอย่างจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะ ก็เลยได้นำแนวคิดที่ว่าเริ่มจากการแบบลดพลาสติก reuse ของที่ใช้ได้ต่างๆ reduce waste food waste เนี่ยปฏิบัติให้มันจริงจังมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้โรงแรมเนี่ยอย่างน้อยมี impact กับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่จริงๆอะค่ะ Green Hotel Plus นะคะ คือใบรับรองที่ทางรัฐบาลเขา ออกให้กับโรงแรมที่สามารถปฏิบัติได้ตามมาตรฐานความยั่งยืน Green Hotel Plus ที่ Mandarava ได้รับไม่ใช่แค่เป็นการยกระดับมาตรฐานทางสิ่งแวดล้อมและชุมชน แต่ยังเป็นโอกาสทางธุรกิจที่สามารถช่วยลดต้นทุนและสร้างจุดขายได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ ทาง SCB นะคะก็มี RM ที่คอยดูแล แล้วก็ให้ความรู้อยู่เรื่อยๆ อัปเดตอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Green Loan หรือว่า Green Building เราสามารถต่อยอดในอนาคตได้ การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะคะ แต่ว่ามันใช้ energy ตอนแรกเยอะหน่อย แต่ว่าในระยะยาวมันเห็นผลค่ะ อยากให้มองการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนให้เป็น investment ในระยะยาวมากกว่าระยะสั้นค่ะ